ที่บ้านปันสุขที่เมืองใหม่อัมพวานะคะ เช้านี้พวกเราก็มีอาหารเนาะทำอาหาร อันนี้เป็นอาหารต้านไวรัสโควิดที่พวกเราทำนะคะ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างพี่หมอปุ๊ก
มีต้มยำหัวปลีกับข่าน้ำ
ข่าน้ำก็คือดาหลานะคะ อันนี้ก็ช่วยขับลมช่วยเพิ่มความร้อนนะพี่หมอ
ใช่ค่ะ
ก็ตรงนี้ค่ะเป็นตัวที่จะช่วยให้เสมหะในคอเนี่ยมันถูกกระจายออกไปนะคะ แล้วเรามีอาหาร อันนี้คือน้ำพริกมะเขือ
มะเขือยาว
นะคะ อันนี้เราตอนเช้าเราก็จะกินอาหารรสเผ็ดร้อน แล้วก็มีรสเปรี้ยวตรงนี้นะคะ ที่เราบอกนะคะ สมดุลอาหารก็คือว่ากินครบทุกรสพี่หมอ ก็คืออันนี้มีรสเย็นนะคะ อันนี้ก็เป็นรสเปรี้ยวออกนิดนึงนะคะ เมื่อวานเราพูดถึงอาหารลดไข้นะคะ อันนี้เป็นตัวที่ลดไข้ลดความร้อนนะคะ ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ได้ดี ปริมาณการที่เราทำก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีกระเจี๊ยบ มี ผักบุ้งนะคะ แล้วก็มีถั่วงอกนะคะ ที่สำคัญอาหารมื้อเช้าเห็นไหมคะ เราจะมีรสเปรี้ยวเผ็ด แล้วก็
มีใบมะกอกน้ำเราเด็ดมาจากต้น
ใบประกอบน้ำเด็ดมาจากต้นบ้านเรานะคะ แล้วก็มีรส เผ็ด อันนี้เป็น ผักชีไทยนะคะ ก็จะมีความหอมนะคะ อันนี้ก็เป็นการกินอาหารให้เป็นยาเป็นตัวอย่างเนาะของพวกเราเราก็จะทำทุกวัน และอย่าลืมนะคะ ต้องมีช้อนไข่ช้อนเขานะคะ
อ้าว
อันนี้เป็นช้อนกลางนะคะช้อนไข่ช้อนเขานะคะ
ช้อนใครช้อนเขา
มีไข่ต้มเพื่อสุขภาพ
แล้วก็มีไข่ต้มเพื่อเพิ่มกำลังนะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเช้า แล้ววันนี้พวกเราเดี๋ยวจะออกไปภารกิจไปตามหาสมุนไพรนะคะ ตอนเช้าแล้วตอนบ่ายนะคะ เราก็จะมาคุยกันไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะ กับแก๊งปันสุขในเรื่องของ เราจะตอนนี้ คนส่วนใหญ่ออกไปอยู่ข้างนอกพี่หมอ ตอนนี้ก็จะมาคุยกับพี่หมอปุ๊กและพี่หมอพันธ์นะคะ ในเรื่องของ แนวทางที่เราจะดูแลตัวเองในบ้านเนี่ย เราจะควรจะทำอะไรได้บ้างที่เราปฏิบัติเพื่อการพึ่งตัวเองได้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวพวกเราทานอาหารเช้าวันนี้สายมากแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะ และอย่าลืมติดตามนะคะ ที่เพจแก๊งปันสุขบ๊ายบายเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
กินกิน
โอเค
ได้เลย
น่ามี
น่ากิน